สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้ค่ะเราพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมในย่านของแจ้งวัฒนะนะคะ ที่นี่เลยค่ะกับ เดอะคิท แจ้งวัฒนะค่ะ ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนนทบุรีค่ะสำหรับโครงการแห่งนี้นะคะ เดินทางได้อย่างง่ายเลย เพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ และก็อยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนศรีรัชอีกด้วยค่ะและภายในคอนโดแห่งนี้เงียบสงบค่ะ ใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมนะคะ ในย่านของแจ้งวัฒนะหรือว่าติวานนท์ปากเกร็ดนะคะ ก็ที่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกท่านด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับภายนอกคอนโดแห่งนี้ค่ะ อยู่ใกล้กับเมืองทองธานีค่ะ ยังใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ อย่างเช่นเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าฟังขนาดนี้แล้ว ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของที่นี่ เดี๋ยวตามโบไปชมในห้องกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องที่โบจะพามาชมกันวันนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร C ค่ะ ชั้น หนึ่ง ห้องเลขที่ สองศูนย์สองทับหนึ่งเก้า ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องกันดีกว่าค่ะ ห้องนี้ค่ะจะมี หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับห้องนั่งเล่นตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ซึ่งในห้องนี้เราจะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้นะคะ ในบางส่วน มีโซฟาค่ะ ชั้นวางทีวีนะคะ และก็ยังมีโต๊ะกลางด้วยค่ะ พร้อมกับโต๊ะที่เอาไว้รับประทานอาหารด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องนอนกันบ้างดีกว่า ห้องนอนที่นี่นะคะ เขาจะมีพื้นที่ค่ะ มีประตูกระจกบานสไลด์แยกพื้นที่ส่วนของห้องนอนให้อย่างชัดเจนเลยค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เราจะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะ มีเตียงที่นอนค่ะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และโต๊ะทำงานด้วยค่ะ มุมนี้นะคะจะมีพื้นที่แบบเหลือๆเลย ให้คุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ และก็ในห้องค่ะจะค่อนข้างเงียบสงบเลยค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่ๆให้คุณสามารถรับแสงและลมธรรมชาติด้วยค่ะ และสำหรับห้องครัวค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ เราจะมีประตูกระจกบานสไลด์แยกพื้นที่ส่วนของห้องครัวไว้ให้ค่ะ ครัวนี้นะคะ เรามีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนค่ะ ซึ่งครัวตรงนี้คุณสามารถทำครัวไทยได้นะคะ เพราะว่าติดกับระเบียงห้องพอดีเลย สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ มีหนึ่งห้องค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ และแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งเป็นห้องอาบน้ำให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดมิเนียมเดอะคิทแจ้งวัฒนะ เริ่มต้นที่หน้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ขับตรงไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรแล้วกลับรถ จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก หกร้อย เมตร เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สิบเอ็ดทับหนึ่ง ขับตรงต่อไปอีก สองร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะเดอะคิทแจ้งวัฒนะที่โบพาไปชมกันวันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของหรือว่าอยากจะลองมาชมสถานที่จริงค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ กับที่ปรึกษาทางการขายของเรา ที่ช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ครั้งหน้าโบจะพาไปชมที่ไหนกันบ้าง ติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ